เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ มาพบกับ ARK Mobile นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเยี่ยมชมนะครับผม บ้านของผมกันนะ อ่า ก็พอดีมีคุณผู้ชมนะครับผมอยาก ชมบ้านของผมนะครับ เออ นะ ก็บ้านสุดกระหลงปงของผมนะครับ <laughs> เออ แหม มีคุณผู้ชมอยากชมแค่คนเดียวผมก็ทำให้ดูนะฮะ โอเค ก็ ก่อนอื่นนะผม เพื่อเป็นกำลังใจนะ กดไลค์นะผม กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับผม ลิ้นเริ่มรัวอีกแล้ว <laughs> ลิ้นมันจะรัวไปไหนวะเฮ้ย เอา ปึ๊บ นี่เลยนะครับ บ้านของผม ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีเนี่ยแหละ เอาพาชมด้านนอกก่อนดีกว่านะ ด้านนอกนี่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับผมก็จะมีแท่น warp นะ teleport นะครับ อ่าแท่น teleport นะ ก็จะมีกิฟฟินนะครับผม อารักขาอยู่สองตัวนะครับผมด้านบนนะ ส่วนด้านล่างก็จะมีกิฟฟินอีกเหมือนกันนะครับผม อ่า ที่เป็นตระกูล วาย เอส นะครับผมนะ ตระกูลเดียวกันนะครับ กับด้านบนนะครับผมที่เป็นกิฟฟินแสงนะ อ่า ก็เรียกได้ว่า ไปตามหากิฟฟินที่มันเลเวลเยอะๆเนี่ยโคตรนานนะครับผม <laughs> เออนะ มาสะสมไว้แล้วก็เนี่ยแหละครับผม เอามา อ่า ผลิตในเครื่อง อะไรนะ เออ เอาลืม <laughs> เออ เดี๋ยวเข้าบ้านไปก็น่าจะจำได้นะ <laughs> เออ นะ ด้านนี้ก็มีบาร์บอสนะครับผมนะ แล้วก็นี่เลยนะผม ด้านซ้ายขวาก็จะมี อ่า เป็นยูนิคอร์นนะครับผม แล้วก็รูปปั้นม้านะครับผม อนุสาวรีย์นะ อ่า ส่วนทางด้านนี้นะผมก็จะเป็น อ่า นี่เลยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวพาชมด้านบนก่อนแล้วกัน เป็นที่ฟักไข่นะครับผม นะ นี่เป็นที่ผสมพันธุ์แล้วก็ฟักไข่กิฟฟินนะครับผม แอ พวกกิฟฟินหรือไม่ก็พวก สัตว์ตระกูลนกนะ แต่ว่าต้องมาคอยเป่า <laughs> ให้มันหยุดอยู่เรื่อยๆนะครับผม เออ จริงๆแล้วควรจะแบบว่าทำให้มันดีกว่านี้นะ ทำให้แบบมันแคบนะครับผม มันแคบลงอ่ะ นะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก เราจะได้ไม่ต้องเฝ้ามันนะครับผม ส่วนด้านในนี้นะครับผม อ่า มีสองชั้นนะ ด้านในนี้ก็จะมีพวก สัตว์ตัวเล็กนะครับผม ก็จะเป็นพวกออตเตอร์เนี่ยแหละ ออตเตอร์เนี่ยมีสามตัวนะครับผม ซึ่งจะเป็นกลายพันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับผมนะ อ่า นี่เลย มันจะมีสีม่วงกับสีเขียวนะ นี่ ไอ้ที่ผมปาไปเมื่อกี้เนี่ยสีเขียวนะผม ตัวนู้นสีม่วงนะ มันจะออกม่วงๆหน่อยๆ แล้วก็ตัวนี้สีดำ แต่ว่าหน้ามันแดงนะครับผม เออ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ อ้าว จะบอล จะบอล level up จัดเป็นเลือดไปอย่างเดียวนะครับผม อ่า จะบอลนี่สีเข้มมากนะครับผม ก็เรียกได้ว่า อ่า มาจากการผสมพันธุ์ที่แบบว่ากลายพันธุ์เหมือนกันนะครับผม นะ เป็นสัตว์กลายพันธุ์เหมือนกัน โอเค อย่างเจ้าออตเตอร์นี่ก็ เอาผมจะไปหยิบมาทำไมวะเนี่ย เออ เอ้ย เดี๋ยวจะเข้าไปดู นี่นะครับผม นี่เห็นไหมหน้ามันจะแดงนะครับ นี่เป็นออตเตอร์หน้าแดง แต่ตัวนี้สีดำนะครับผม อ่า เท่เลย อ่า โอเคครับผม ส่วนด้านนี้ก็เป็นโดโด้นะครับ โดโด้แบบ big size นะ ที่อีกหน่อยมันก็น่าจะขี่ได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับโซนนี้เนี่ยผมนี่เป็นโซนหลังบ้านผมนะ อ่าโอเค ลำดับต่อไปก็นี่นะผม ตรงเนี้ยปกติมันจะมีด้วงอยู่ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะครับ <laughs> เก็บ ทำให้มันกลายเป็นชิปไปแล้ว สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นโซนหอยทากนะครับผมกับ อ่า เขาเรียกอะไรตัวขโมยไข่นะ อ่า นี่เลยนะครับ ก็เป็นที่อยู่ของมันโดยเฉพาะนะ ผมว่า เอ่อ ผมทำแบบว่าให้มันเดินแบบไกลๆอย่างเงี้ยหน่อยนะครับ นะ เดินไกลๆอะไรของกูเนี่ย <laughs> เดินกว้างๆนะผมเออนะ ทำเป็นที่เดินนะผม เดินกว้างๆ ปล่อยให้วันเดอร์ลิงมันไปนะครับผม มันก็จะทำการอ่าผลิตของให้กับเรานะ อ่าโอเค ซึ่งป่านนี้ก็น่าจะได้ โอเค เรียบร้อยครับผม เก็บมาเลยแล้วกันนะครับ ไอออร์แกนิกโพลิเมอร์ก็จะอยู่ได้ไม่นานนะ แต่ว่าก็เก็บมาเลยนะครับผม อยู่กับตัวมันก็อยู่ได้ไม่นานนะ อยู่กับตัวเราก็อยู่ได้ไม่นานเช่นเดียวกันนะผม <laughs> เป็นของที่แบบว่า เออก็เรียกอะไร มีเวลาจำกัดนะผมในการใช้นะ เออ แต่ว่าก็ใช้ดีครับผม ใช้แทน อ่า โพลิเมอร์ปกติได้ด้วยนะครับ แหม ออร์แกนิกโพลิเมอร์นะ โอเค สำหรับตรงนี้ก็จะมี อ่า นกยักษ์เควสซอนะครับผม มันจะมีคลิป อ่า จับ อ่า ไททันอยู่นะ ผู้ชมสามารถไปหาดูได้นะครับผม อ่า ที่ช่องผมเนี่ยแหละ โอ้โห ซึ่งแบบ ตอนนี้มันก็ของทุกอย่างนี่มันใกล้พังแล้วนะครับ เออ นะ เพราะว่าบางทีมันก็โดน อ่า ไททันมาบุกบ้านนะครับ ซึ่งผมต้องการเลเวลไง ก็โดนกระทืบนะครับผม <laughs> นกยักษ์เนี่ยโดนกระทืบนะครับ มันก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่นะ นกยักษ์อะ แต่ว่าไอ้แพลตฟอร์มอะของที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันจะเรียกได้ว่าโอ้โหแทบจะแตกร้าวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม อ่าโอเค จบไปครับผม โซนตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะ อ่า ส่วนตรงนี้นะผม อ่า เปิดเข้าไปดูเลย มันก็จะโล่งๆหน่อย มันคือที่ผสมพันธุ์กีก้านะผม โดยเฉพาะเลย นะ อ่า แต่ส่วน ส่วนใหญ่ก็ผสมพันธุ์ อ่า พวก ทีเร็กซ์ สไปโนด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันกว้างไปนะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะไว้ผสมพันธุ์กีก้านั่นแหละ เนาะ เพราะว่ามันกว้างนะครับผม อ่า แล้วไอ้ต้นไม้เนี่ยมันก็ชอบขึ้นมาด้วยนะ เออ ช่างหัวมันเถอะ <laughs> นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักแล้ว บักแล้ว โอเค มันก็จะมีประตูหลายทางนะ เผื่อว่าเดินติดนะครับผม เราจะได้ อ่า พาออกได้นะ ว่าเวลาเปิดประตูอ่ะ มันชอบเปิดแบบ เนี่ย เปิดไปทางด้านหลังนะผม นะ ผมไม่ค่อยเปิดมาทางด้านหน้าเท่าไหร่นะ สำหรับไอ้ประตูเนี่ย โอเค มาปิดมันไว้ เหมือนเดิม เอาโอเคครับผม รอบนอกก็จะเป็นไดโนเสาร์ของผมนะครับ ก็จะเป็นอ่าพวก นี่เลยมีหมานะ หมาป่าไดวูฟ ที่อ่าเอ่อเก็บชิปนะผมจากถ้ำเยตินะมาชุบ อ่า ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเลเวลห้าร้อยมั้ง นะครับ ห้าร้อย จากในถ้ำนะ แต่พอเก็บมาชุบเนี่ยก็เนี่ยนะครับฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆตอนนี้แปดร้อยสามสิบเอ้ยแปดร้อยสามดิ สามสิบที่ไหนล่ะโอ้ <laughs> ให้ตายเถอะ โอเค แล้วก็ตรงตรงนี้นะผมก็จะเป็นอ่าตาไปจรานะครับผม ใส่เกาะเทคนะฮะอ่าเป็นอันเทคนั่นเองนะผมที่ขี่เทคนั่นแหละ ตรงนี้ก็อันเป็นนกอาเจนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าหมูนะ อ่าไว้ผลิตปุ๋ยแต่ตอนนี้คือไว้เก็บปุ๋ยนะ <laughs> เพราะว่าปุ๋ยมันมีเยอะเกินแล้วนะครับ อ่า ก็เลยให้มันเก็บไว้นะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีอ่าอีกหนึ่งตัวนะครับผม เป็นอ่าเมก เมกาเทเลียมนะครับผมอ่าจากในดันนะ อ่าแล้วก็ถัดไป อัพเร็วสักหน่อยแล้วกันนะ ปึ๊บ นี่นกยักษ์ตัวนี้นะผม ก็จะเป็นตัวผู้นะ ค่า stat ก็จะประมาณนี้นะผมที่ผมอัพไว้นะฮะ อ่า เป็นนกยักษ์แบบเอาไว้ขนของอะเนาะ เอาไว้ย้ายพวกเหล็กพวกอะไรจากบนเขานะผมมาที่บ้านนะ อ่า ก็ ประมาณนี้ครับผม ตรงนี้ก็จะมี สามตัวนะผมกีก้าเฮ้ย เดี๋ยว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  เกิดการประหลาดขึ้น อะไรเนี่ยทำไมหมึกผมพ่น อ๋อไอ้บ้าโอ้โหเกือบตาย เดี๋ยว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  อุ้ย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 ไอ้หลาม บันไลโลกแล้ว เกือบไปแล้วไหมล่ะ หมึกผมพาสซีฟไปด้วยไง คือขี้เกียจไปหามันนะครับผม โอ้โห อ่ะแล้วมาติดอะไรเนี่ย ติดสามเขาไอ้บ้าเอ้ย โอเคตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เมื่อกี้ถึงไหนอะนะ นี่ไงตรงนี้จะเป็นสามกีก้านะผมมหาโหดประจำบ้านนะครับผม อ่า ก็จะมีตัวเมียตัวหนึ่งนะก็คือเจ้าตัวเนี้ยนะ โอเค ตัวนี้จะไม่ไม่ได้เอ่อ ทำการผสมพันธุ์นะครับผม อ่าแต่สองตัวนู้นน่ะ ได้ทำการผสมพันธุ์มาแล้วนะผมเป็นลูกยีก้านะมหาโหดนะครับ อ่าแต่ว่าโอ้โห เกือบไปแล้ว ตั้งโซนน้ำเนี่ยก็จะมีอนุสาวรีย์ปลาหมึกอยู่นะครับ แล้วก็จะมีโรมานะครับ อ่ามีเจ้าอ่า เมกาโลดอนนะครับผม ซึ่งใส่ที่คีเทคเหมือนกันนะครับ โอ้แล้วก็เจ้าปลาหมึกเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยพามันไปดูดเลือดนะผมนอกรอบนะ อ่าไอหมึกนี่มันจะมีอ่าท่าคีบนะผม อ่าท่าที่แบบจับอะ จับสัตว์นะผมมันจะทำการดูดเลือดได้นะ ก็เดี๋ยวค่อยพามันไปทำแบบนั้นแล้วกัน ว่าแต่โมซาซอผมโอ้ยมึงไปอยู่นู่นไง ไอ้หมึกเกือบตายเลย โมซาซอ มานี่ <laughs> แม่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนกัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลากไปนู่น เดี๋ยวลากไปนู่น เดี๋ยวโมซามเล่นทีเดียวเละหมดแหละนะครับ พวกนั้นเป็นพวกกระเบนใช่ไหม อ่ะ ปล่อย มาเลย โมซานี่คือแบบ ปกตินะผม ผมปล่อยให้แบบว่ามันคุมพื้นที่นะ เมื่อกี้มันดันแบบหายตัวไปโหไปอยู่นู่นน่ะ ไอ้หมึงเลยเกือบตายเลยบ้าเอ้ย ตรงนี้ก็มีไททันนะผม เลือดเกือบหมดเลย นะคือแบบ ไปฟาร์มของมานิดเดียวเอง กลับมาคืออาหารหมดนะเกือบตายเลยนะครับผม ก็วิธีแก้ก็ออกเกมนะผม คือกดออกแบบนี้นะ อ่าแบบอะไรอ่ะ กด Teddy Save นะครับผม นะ แล้วก็ทำการ กดออกนะผมแบบนี้นะ อ่า คือกดออกจากเกมนะครับผม แบบเนี้ย มันก็จะทำการแบบว่าเติมอาหารให้โดยอัตโนมัตินะครับ อ่า อาหารค่าอาหารก็จะเต็มอ่ะนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเห็นว่ามีคอยาวนะผม สไปโนนะ ทีเร็กสองตัวนะผมเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับด้านนอกนะ จะมืดแล้วดิ <laughs> แค่ด้านนอกก็ใช้เวลาไปโคตรเยอะแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนตัวบ้านผมดีกว่านะครับผม อ่า ก็จะดีไซน์ไว้ประมาณ อ่า ประมาณนี้นะครับผม นะสำหรับตัวบ้านด้านนอกนะ ปึ๊บ นี่เลยนะครับ ดูมุมสูงก็ได้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นด้านนอกนะครับ ปึ๊บ มันยังเป็น อ่า บ้านเหล็กอยู่เลยนะครับ เออนะ คือไม่ค่อยได้ฟาร์มของเท่าไหร่ก็เลยแบบ ไม่ได้เปลี่ยนนะผม ให้บ้านมันเป็นบ้านเทคสักทีนะ ก็จะมีเทคผสมเหล็กเนี่ย <laughs> เออนะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นเทคนะครับผม ทั้งหมดเลยนะ ส่วนกำแพงนี่ก็เป็น อ่า กำแพงเทคนะผม เหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นพวกกระจกนะผม นะ อ่า กระจกใสนะ ไว้มองด้านนอกได้ อ่า คือไว้แบบว่า เราเบื่อเบื่อแล้วก็มาชมนะผม สัตว์เรานะครับผม อ่า ที่เราเลี้ยงไว้ อ่า ส่วนด้านนี้นะผม ก็จะเป็น อ่า ตู้เซฟนะผม ไว้เก็บของนะ ก็จะมีสามตู้นะครับผมนะ ซึ่งของก็เต็มหมดแล้วล่ะ นะครับผม น่าจะมีตู้เนี้ยเป็นตู้ใหม่นะครับผม นะ ของก็ ยังไม่เต็มนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็นี่เลยนะครับผม เป็นตู้เย็นนั่นแหละนะ <laughs> สองตู้นะครับผม ก็จะไว้เก็บพวกยานะ ยาพวกยาจากดันเจียนนะผม จะยาซะแล้ว ติดอ่างนะผม ติดอ่างเฉยเลย เออ โอเคนะผมแล้วก็ สองตู้นี้ก็จะเป็นตู้ทำอ่า เนื้อเจอร์กี้นะครับอ่า ลำดับต่อไปก็ทางด้านซ้ายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่าที่ขายของนะ ขายอ่าพวกอะไรนะ เนี่ยนะผมพวกยากับ kibble นะ เออนะครับผม ก็เป็น chef station นะ อ่า ถัดมาเลยนะครับผมก็จะเป็นอ่า Industrial Cooker นะครับผม เป็นที่ทำอ่ายานะผมทำ kibble นะครับ อ่าของผมนั่นเอง นี่ผมต่อน้ำไว้ในบ้านเลยนะครับ <laughs> จะได้แบบใช้ได้ง่ายๆนะ คือตู้เออไม่ใช่ตู้ดิเออหม้อเนี่ย หม้อแฝดเนี่ยนะครับ มันต้องใช้แบบว่าต่อน้ำนะครับผม เดินน้ำแบบนี้นะ แล้วก็อ่าต่อท่อนะ ซึ่งมันต่อไงแล้วผมก็ลืมไปแล้วนะครับ เออนะจำไม่ได้ อ่ะแล้วก็มีตู้เย็นอีกตู้นะครับ อันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งครับผมเป็น Industrial Grill นะครับ อ่า ก็ เป็นอ่าตู้ย่างนะครับผมนะ ย่างเนื้อของผมนั่นแหละนะครับ อ่า ถัดมาครับผมก็จะเป็น Tech Kibble Processor นะครับ อ่า เป็นเครื่องทำเอ่อ Kibble นะครับผมแบบ Tech นะ อ่า ซึ่งวิธีการทำ Kibble ก็ง่ายๆนะผมแค่เอา Kibble ของตัวอะไรก็ได้นะครับผม ใส่เข้าไปนะ แล้วก็เอาชิปของ ตัวอะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะผมใส่เข้าไปนะ เออตัวอะไรก็ได้นะผมที่มัน อ่ามันมี kibble นะ ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะทำเป็น อ่า kibble ให้กับเราได้นะครับ อ่านี่ก็แบบของง่ายๆนะ ลำดับต่อไปนี่ก็จะเป็น implant นะผม chamber นะครับผม เป็น tech นะ ก็นี่เลยนะครับผมจะเห็นได้ว่ามีหลายอันหน่อยนะ เออพอดีว่าผมเนี่ย ทำอ่าหลายอันเนี่ยเพราะว่า เก็บชิปสัตว์จาก dungeon นะผมแล้วก็พวกสัตว์ที่แบบว่า อยากจะจับเนี่ย ว่าเยอะมากนะครับผมนะ ก็เลยแบบ ทำมาหลายอันมากนะครับผม จริงๆว่าจะเพิ่มอีก นะ เออ แต่ว่าเอาแค่นี้แหละพอแล้ว <laughs> มันเต็มแล้วนะผมเต็มพื้นที่ ลำดับต่อไปก็จะมีโคกนะครับผมนะ แล้วก็จะมีนี่เลยนะผม smithy นะ อ่าเผื่อไว้ซ่อมของเล็กๆน้อยๆต่อไปก็จะเป็นเตียงนะผมเตียงนอนของผมเนี่ยแหละ จะว่าไปก็ขอนอนสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่า เพื่อให้มันเช้านั่นเองนะครับผม นะ เมื่อกี้มันมืดตึ๊บอยู่ แต่ว่าก็จะได้เห็นแบบแสงของเทคแบบ แวววาวหน่อยนะ พื้นด้านล่างนี่เป็นเทคนิดนึงนะครับผม นิดเดียวจริงๆนะครับ <laughs> มีอยู่แค่นั้นน่ะ เออ นะ ก็ตรงนี้ก็จะมีบันไดเทคนะครับผม อ่า ไว้ขึ้นมาชั้นสองนะ บ้านผมก็จะมีสองชั้นนะครับผม อ่า ซึ่งชั้นสองนี่จะกว้างกว่าชั้นแรกเยอะเลยนะครับ อ่า ด้านบนนี่ก็จะเป็น อ่า เครื่องให้ อืม เครื่องจ่ายพลังงานผมนะครับผมนะ อ่า แล้วก็จะมีนี่เลยนะผม นี่เลย เป็น อ่า Tech Replicator นะครับผม นะ เป็นเครื่องผลิตของเทคแหละเอาง่ายๆนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ด้านบนนะ ก็ผมจะใส่ของไว้ประมาณนี้นะครับ เปิบ นี่เลย เอาจากหอยทากมาด้วย <laughs> นะ ไม่ใช่เอาจากหอยทาก เอา อ่า ไอ โพลิเมอร์นะผม ใส่เข้าไปด้วยนะ เออ แหมเอาจากหอยทาก พูดแปลกๆ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อนุสาวรีย์นะ <laughs> เรียกมาอนุสาวรีย์แล้วกันนะ เออ นะครับ ของอาร์คนะ อ่า ก็ตอนนั้นเขาจัดทำขึ้นนะครับผม ก็ผมไปเก็บมานะครับ อ่า ก็มันจะใส่ในไอ้เจ้านี่ได้นะ Artifact นะผม เออ เขาเรียก Artifact ดีเนาะ โอ้ย กูเรียกอนุสาวรีย์อะไรวะเนี่ย <laughs> เรียกผิดเรียกถูก โอเค ด้านบนนี่ก็มี อ่า ตู้เซฟนะผมอีกหนึ่งตู้นะ ซึ่งตัวนี้ก็ทำการล็อกนะผม ของ ผมไว้นะ ไม่ให้มันหายนะ อ่า จริงๆแล้วมันก็จะมี อ่า พวกคลิปนั่นแหละนะครับผม นี่เลย เอาเข้ามาให้ดูเลยแล้วกันนะ คลิปสีฟ้านะครับผม อ่าฮะ เก็บได้ยังไม่ถึงครึ่งนะครับผม ยังเก็บได้เยอะ ตัวไหนที่แบบว่าเอ่อเราไม่ใช้เราไม่ได้ใช้งานเขาแล้วนะครับผมก็ ทำให้กลายเป็นชิปนะครับผมแล้วก็มาเก็บไว้ในนี้นะ อ่าง่ายดี นะครับผม ตรงนี้ก็มีแอร์นะผมสามตัว นะ เพื่อทำให้บ้านร้อนเกินไปด้านนอกนี่ก็จะเป็นพวกเหล่า artifact ผมเลยนะครับผม อ่า นี่แล้วก็จะมีบอสนะผม artifact บอสนะ นี่บอสนกอาเจนนะผม นกอาเจนหัวร้อนนะ แล้วก็จะมีนี่เลยครับผมบัตรมาเธอร์นะ กับเจ้า คิงคองนะผมกอริลล่านะผมด้านนอกนี่ยังมีอ่า artifact อาร์คนะผม อีกหนึ่งอันนะ อ่า มีสองอันกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่าจริงๆผมว่าจะไปเก็บอีกนะแต่ว่า ตอนนั้นแบบ ไม่ได้ทำนะผม ไม่ใช่ไม่ได้ทำสิไม่ได้เข้าไปอีกนะครับผม เออนะ ถ้าเราเข้าไปเก็บอีกเนี่ยจะได้แบบ วางไว้ครบสามมุมนะ จะได้ดูแบบเท่ๆนะผมนะ แต่จริงๆแล้วมันวาง มันก็จะไม่ตรงกันสิ เออนะ เพราะตรงนี้มันเป็นบันไดนะผม เออโอเคนะครับผม หลังคานี่เป็นหลังคาเทคนะครับผม นะฮะ อ่าแต่ส่วนกำแพงนี่ก็จะเป็นเหล็กอยู่นะครับ อ่าส่วน ส่วนที่เป็นเทคอ่ะมันก็มีนะครับผมเป็นโซนด้านหน้านะ อ่า แล้วก็ หลังคาด้านบนเนี่ยจะเป็นหลังคา อ่าในส่วนของกระจกด้วยนะครับ อ่า มีเหล็กด้วยนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับบ้านนะผมก็รีวิวได้ประมาณนี้นะ มัน มีไม่เยอะนะครับผม นะฮะ ใครอยากจะไปทำก็ ทำตามได้นะผมแต่ว่า แนะนำว่าอย่าทำเลยดีกว่านะผม <laughs> มันไม่ได้สวยอะไรเลยนะครับ เออนะ คุณผู้ชมอาจจะทำได้สวยกว่านี้ก็ได้นะครับผม อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะตรงนี้เป็นแปลงปลูกผักผมนั่นแหละนะครับผม อ่า ไม่มีอะไรเยอะนะ ก็จะมีอ่า พวกแปลงปลูกเอ element dust นะครับผม นะ เอ้ยไม่ใช่ element dust protein dust ดิ ไปเอามาจากไหนวะเนี่ย element dust โอ้โห <laughs> โปรตีน dust นะผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารนะผม ซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่จุดนะครับผม ตรงฝั่งนู้นก็จะมีจุดหนึ่ง ฝั่งนี้จุดหนึ่งนะครับผม ตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ไปด้านในนู่นก็จะมีจุดหนึ่งนะครับ เออนะ <laughs> เออนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวบ้านในวันนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบนะผมอย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ นี่เลย ลากันไปกับบอสม้าไฟนะ